สวัสดีครับ สวัสดีทุกท่านนะครับ วันนี้อยู่กับเฮียมังกรนะครับ มาในรูปแบบของหมีที่มีที่ดูดขี้บนหัวนะฮะ โอเคครับ วันนี้เรามาเล่นเกมนะครับ Bikini Paradise นะครับ บอกเลยว่าเป็นเกมที่ผมชอบเล่นมากๆนะฮะ bet bet ห้าสิบเลยวันนี้ bet ห้าสิบเลย จัดหนักๆให้คนดูเขาดูกันนะครับ แต่ก่อนอื่นนะครับ เรามีกลุ่มมาแจกนะครับนะ เป็นกลุ่มดีๆที่แบบว่ามีแต่ให้นะครับนะ ยังไงก็ได้แน่นอนถ้าคุณเชื่อกลุ่มนี้นะครับ ถ้าคุณเชื่อกลุ่มนี้บอกเลยว่ามีแต่ได้กับได้นะครับ อืม แล้วก็เว็บที่ผมเล่นต้องเป็นเว็บนี้เท่านั้นนะครับ เป็นเว็บดีๆที่ฝากถอนรวดเร็วทันใจนะครับ เว็บหลักออโต้มีครบจบที่เดียวนะฮะ ไปดู นี่นะครับ เว็บที่ผมเล่นนะครับกระทิงหนึ่งสองสามนะฮะ หน้าเว็บสวยงามสดใสนะครับ บอกเลยว่าไว้ใจได้เลยนะครับ เอาไปดูเกมกันต่อเลยครับ ไปฮะ ก็ประมาณนี้นะครับ โอเค bet ห้าสิบไปลุยกันเลยดีกว่านะครับนะ กับนี่นะครับ โอ้โหมาถึงจัดให้เลยครับ bet ห้าสิบด้วยนะ มาถึงจัดให้เลยครับ หนักๆเน้นๆครับรางวัลก้อนโตรางวัล mega ครับสองพันแปดสิบ บาทครับ มาถึงก็ให้ก่อนเลย สองพัน ไอ้หนุ่ม อือหือ สาวๆจัดให้นะครับ มาอีกสามร้อยหกสิบ โอ้โห วันนี้แววมาดีครับ แววมาดีแววรวยครับ ดูสิว่าจะเป็นยังไงครับ รวยจริงหรือเปล่านะฮะ อือตัวคูณนะฮะ ตัวคูณเกิดอะไรครับ ก็คือเกิดจาก y ที่มันเต็มช่องนะครับ y เต็มช่อง ถึงจะเป็นตัวคูณนะครับ นี่ครับ ถ้าแถวที่หนึ่งก็เป็นคูณหนึ่ง แถวที่สองเป็นคูณสอง แถวสามเป็นคูณสาม แถวสี่คูณสี่ แถวห้าคูณห้านะครับ จำนวนคูณตามแถวเลยนะครับ ก็คือยิ่งแถวห้ามันยิ่งไปถึงยากไง ก็เลยต้องคูณเยอะหน่อยนะครับ แล้ว bet ห้าสิบมาแตกขนาดนี้ มาดูครับจะเป็นยังไงครับ Bikini Paradise นะครับ อยู่ในค่ายของ พี จี ในเกมนี้นะ สำหรับใครที่ชอบนะครับ ก็มาจัดกันได้นะครับ คูณสามไปเจ็ดร้อยห้าสิบครับ น่าเพิ่ม bet ยังเลยนะ เจ็ดสิบห้าไป ไหนก็ไหนๆครับ ยัดไปหนักๆ จัดไปเต็มๆนะครับ เอาให้สะดุ้งกันเลยทีเดียว สองร้อยเจ็ดสิบ สองร้อยเจ็ดสิบ มารัวๆ สวยครับ ร้อยแปดสิบครับ อืม ร้อยยี่ อืม สี่สิบห้า บอกแล้วถ้าเกมนี้มี free game นะครับ ถ้าได้เข้า free game นะฮะ สุดแน่นอนนะครับ มันจะดึงในผู้หญิงที่แบบว่าไม่เต็มช่องนะครับ ดึงมาให้เต็มช่องเลยนะ ให้มันเป็นตัวคูณนะครับ เออ คือแบบสุดมากๆนะครับสำหรับเกมนี้ โอ้โห เหมือน free game จะมาเลยครับ เพิ่ม bet อีกก่อน โอ้ร้อยยี่สิบห้าครับ มาดูสักชุดแล้วกันครับ กับร้อยยี่สิบห้าครับ ดูสิว่าจะได้หรือเปล่ากำไรนะครับจะพอมีกำไรจะมี big win ไหมนะครับ bet ร้อยยี่สิบห้าครับเริ่มหนักขึ้นไปเรื่อยๆครับ อือหือสอง scatter นี่มาบ่อยจัดนะครับ อือสองอีกแล้ว โอ้ยสองร้อยเจ็ดสิบห้า อือหืออืมไม่มาเลยครับ พอไปถึงร้อยยี่สิบห้าแล้วเริ่มแบบ เริ่มไม่โดนนะอือหือแล้วดูครับอุ้ยสอง scatter อีกแล้วครับ อุ้ยอุ้ยเริ่มอุ้ยสอง scatter อีกแล้วครับ โอ้โห bet ร้อยยี่สิบห้านี่ถ้าเข้า scatter ได้นี่โอ้โหแจมโอ้ห้าร้อยห้าสิบ อุ้ยห้าสิบ อืมห้าสิบอีกแล้ว นี่ครับคูณสี่เข้าไปครับ พันเก้าร้อยบาท ต่อนี่ครับคูณสามเข้าไปครับแต่ว่ามันเต็มทุกช่องครับหนึ่งพันหนึ่งร้อย อือหือ ต้องการ free game นะครับต้องการ free game นะครับจะได้เห็นช็อตแบบช็อตแบบเมื่อกี้ครับยาวๆเลยนะ อือ free game ต้องมาครับ free game ต้องเข้าแล้วอู้เจ็ดร้อยครับ อืม bet ร้อยยี่สิบห้านะครับตอนนี้ครับ นี่ จัดไปอีกครับหนึ่งพันหนึ่งร้อยห้าสิบครับ อือหือ จัดหนักจัดเต็มเลยครับ โอ้โหอยากเห็น free game เหลือเกินครับตอนนี้ครับ อือหือ ยังยังไม่มานะครับ อึบอู้ยัง โอ้ตัวคูณครับหกร้อยห้าสิบครับ นี่ตัวคูณคูณหนึ่งครับคูณหนึ่งโอ้โหมาอีก หกร้อยยี่สิบห้าครับ โอ้โหแล้ว scatter สองอันมาบ่อยมากๆครับ โอ้โหมาสามไปเลยหนุ่ม สาวๆจัด scatter มาสามอันหน่อยสิ อ๋อคูณสองมาครับสามร้อยห้าสิบ อุ้ย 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 โอ้โห เริ่มเงียบอีกแล้วครับเริ่มเงียบอีกแล้วครับ เฮ้ยเฮ้ยเริ่มโดนครับ เริ่มโดนเรื่อยๆครับตอนนี้ครับอือหือ โอ้โห scatter เหมือนจะมาแต่ไม่มาอู้คูณสามไปก่อนครับ พันห้าร้อยบาทนะครับอือหือ ชื่นใจเลยครับพันห้าครับ อืมร้อยหนึ่ง อือหือ อุ้ย free game มาครับ free game มาครับอือหือต้องดูครับ ดูสิว่าจะมีอะไรโผล่มาหรือเปล่าทีเด็ด อุ้ยคูณสี่ครับ อืมจัดไปก่อนครับหนึ่งพันห้าร้อยบาท จัดให้ดูเป็นตัวอย่างครับว่ามันเป็นอย่างนี้ครับ อืมคูณสอง สองร้อย ถ้ามันมาสองช่องหนึ่งเอาตัวคูณบวกบวกรวมกันเลยนะคูณคูณกันเลยนะไม่ได้บวกนะ เอามาคูณกันเลยนะครับ อือหือ อุ้ย free game มา free game มาอุ้ยมาจริงด้วยครับ อุ้ยมาจริงด้วยครับ อืมมาดูครับ อุ้ยสองช่อง นี่คูณหกครับอือหือ โอ้โหสดชื่นเลยครับอย่างนี้ครับ อือหือ แตกครับแตกไปครับห้าพันเจ็ดครับ เราเหลือหก free game เลยนะครับเหลือหก free game เลยนะครับตอนนี้แตกมาห้าพันเจ็ดแล้วนะ โอ้โห มาอีกสามร้อย โอ้โห คูณสามมา มาตัวเดียวก็จะแห้งๆนะครับ อือคูณห้าก็มา โอ้โห โอ้โหครับเบ็ดเสร็จครับแตกเกือบหมื่นนะแปดพันห้าร้อยเจ็ดสิบห้าบาทครับ โอ้โหสุดมากๆครับ อือหือตอนนี้เรามีหมื่นเจ็ดแล้วนะฮะ อือหือ ทุนเรามานิดเดียวนะครับแล้วแตกขนาดนี้นะครับโอ้โหไม่ต้องสืบเลย คือแบบ free game ที่ถ้าได้เข้านี่แจ่มแน่นอนนะครับ อือหือแตกเป็นหมื่น โอ้โห อือหือแจ่ม อือหือ อ่ะโอเคครับหมื่นห้าพอแล้วครับนะ พอแล้วครับหมื่นห้าพอแล้วครับนะอ่ะโอเคครับถ้าใครชอบคลิปนี้นะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ผมด้วยนะครับเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับเดี๋ยวผมขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ